สรุปคือ
เหล่าสาวกน้องเหมียวเตรียมกรี๊ดได้เลย เพราะ GWM เตรียมปล่อย ORA 5 SUV ไฟฟ้าล้วนน้องเหมียวเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งแว่วๆมาว่าเตรียมเข้าไทยเดือนมีนาคมนี้ หลังจากที่ทาง GWM ประกาศไปว่าน้องเหมียว ORA Good Cat ผลิตได้ครบ 100%ตามมาตรการ EV 3.0 แล้ว ก็เลยเตรียมส่งรุ่นพี่ SUV ORA 5 มาเป็นตัวแทนใหม่ไปเลยเป็นยังไงล่ะ ซึ่งตัว ORA 5 ถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดตระกูล ORA ซึ่งปัจจุบันในไทยเนี้ย ORA เขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือเจ้าตัว ORA Good Cat ที่เราเห็นกันเต็มท้องถนนกับตัว ORA 07 ที่เป็นทรงซีดานสไตล์สปอร์ต ซึ่งถ้าตัว ORA 5 เข้ามาในไทยเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ซึ่งเอาจริงเขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ ก็คือ Cat Family นั่นเอง เรียกว่าถ้าใครเป็นสายทาสแมวยังไงก็ต้องมีแอบโดนตกกันบ้างอะมาพูดถึงทรงรถของเขากันบ้างตัว ORA 5 เขาจะเป็นทรง B-SUV ตัวรถเขาจะขนาดใหญ่กำลังดี ซึ่งถ้าเทียบกับตัว ORA Good Cat ที่เป็นทรงแฮชแบ็กตัว ORA 5 เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อย เป็นรถที่ใช้งานง่ายเหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งดีไซน์ภายนอกเขาจะตกแต่งดีไซน์แบบเรโทรวินเทจนิดๆ ไฟหน้าตากลมๆ ที่เห็นปุ๊บเนี่ยคือรู้เลยว่าตระกูลน้องแมวเหมียวแน่นอน ส่วนเรื่องของสเปคตัว ORA 5 อ้างอิงจากสเปคที่เปิดตัวที่จีนจะมีทั้งหมด 5 รุ่นย่อยด้วยกัน ซึ่งรุ่นเริ่มต้นอย่างตัว ORA 5 480 Air ค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 99,800 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยราวๆ 450,000 บาท รุ่นย่อยต่อมา ORA 5 480 Pro ค่าตัว 19,800 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 490,000 บาท ต่อมาตัว ORA 5 580 Max ที่จีนขายอยู่ที่ 119,800 หยวน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 530,000 บาท รุ่นต่อมานะคะ เรียกว่ารุ่นรองท็อปเลยก็ว่าได้ ตัว ORA 5 480 LiDAR ที่จีนขายอยู่ที่ 123,800 หยวน หรือประมาณ 550,000 บาท และรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นท็อปของเขาตัว ORA 5 580 LiDAR ราคาขายที่จีนอยู่ที่ 133,800 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 590,000 บาท ซึ่งตัว ORA 5 จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า 201 แรงม้า top speed อยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแบตเตอรี่ LFP ให้เลือก 2 ขนาด ขนาดแรก 45.3 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 480 กิโลเมตรแบบมาตรฐาน CLTC และอีกหนึ่งขนาดคือ 58.3 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุดได้ที่ 580 กิโลเมตรแบบมาตรฐาน CLTC ซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆอะระยะทางที่วิ่งได้เขาจะอยู่ที่ชื่อรุ่นย่อยเลยนะ สีภายนอกเขาจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 6 สี ก็จะมีสีเขียว สีเทา สีน้ำเงิน สีขาว สีเบจ แล้วก็สีแดง ส่วนดีไซน์ภายนอก ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบปิดทึบพร้อมไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ กันชนด้านหน้ามีช่องระบายอากาศและช่องลมด้านข้าง มี LiDAR ให้ในบางรุ่นย่อย กล้องรอบคัน 3 ตำแหน่ง ส่วนมือจับประตูยังคงเป็นแบบเดิมนะคะ เหมือนตัว ORA Good Cat เลย ตัว ORA 5 ช่องชาร์จของเขาจะอยู่ที่ด้านขวาหน้า ได้ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว มีให้เลือก 2 ลายด้วย และด้วยความที่เขาเป็นทรง B-SUV เขาเลยมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ ส่วนภายในของ ORA 5 เขาถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด มีการใช้วัสดุผ้าคุณภาพสูงตกแต่งรอบห้องโดยสารเลย ให้ความรู้สึกอบอุ่น ซึ่งสีภายในห้องโดยสารจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ก็คือสีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สีเทา ภายในดีไซน์ปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ
จอกลางมีขนาดใหญ่ขึ้น เป็นจอ Infotainment ขนาด 5.6 นิ้ว ความละเอียด 2.5K
จอมาตรวัดคนขับขนาด 10.25 นิ้ว พวงมาลัยทรง D-shape และแน่นอนว่าก้านเกียร์อยู่ที่ด้านขวาของพวงมาลัยเหมือนเดิม Ambient Light สามารถเปลี่ยนได้ 64 สี และคันนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ Coffee OS Gen 3 เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง มีที่รองน่องสำหรับเบาะคนนั่งหน้า ส่วนคนนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเขามีแอร์หลังมาให้ แล้วก็ยัง take view ได้ฟินๆ มีหลังคากระจกแบบ panoramic glass roof มาพร้อมม่านบังแดดแบบเปิดปิดไฟฟ้าด้วย take view ได้แถมไม่ร้อนด้วย ฟังมาขนาดนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนต้องมีโดนน้องแมวคันนี้ตกบ้างล่ะ ทุกคนคิดว่ายังไงกันถ้าทาง GWM จะนำคันนี้มาทำตลาดแทนตัว ORA Good Cat ซึ่งเอาจริงนะราคาที่จีนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลย ก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าถ้าเข้าไทยเนี่ยราคาจะเท่าไหร่ รุ่นย่อยไหนจะเข้ามาบ้าง ดีไซน์ออปชั่นจะเหมือนกับจีนไหมก็ต้องมารอดูกันต่อไป ไหนมีใครรอคันนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาหน่อย